จากวันแห่งการเริ่มต้นสู่วันสุดท้ายของการทำงาน คืนที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่รู้จักแปรเปลี่ยนให้เป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ เมื่อกาลเวลาหมุนผ่านทุกสิ่งล้วนต้องเคลื่อนตาม คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเรา ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ ท่าช้าง ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 2 เชียงราย และผู้เกษียณอายุราชการของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 2 เชียงราย ประจำปี 2568 ทุกท่าน ที่เสียสละและสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจพวกเราชาวสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 2 เชียงรายตลอดไป ประวัติการศึกษาท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ ท่าช้าง จบการศึกษาจากโรงเรียนป่าไม้แพร่รุ่นที่ 28 ในปี 2529 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในปี 2541 จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี 2560 ประวัติการรับราชการ ท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ ท่าช้าง เริ่มรับราชการครั้งแรกตำแหน่งเจ้าพนักงานป่าไม้ 2 ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2529 ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความเป็นนักสู้ ไม่เคยย่อท้อต่อปัญหา ใช้ศาสตร์และศิลป์เป็นหลักในการดำรงชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่จนประสบความสำเร็จ จึงได้เติบโตบนเส้นทางชีวิตของข้าราชการสังกัดกรมป่าไม้มาอย่างต่อเนื่อง ประวัติการทำงานที่สำคัญ เคยดำรงตำแหน่งป่าไม้จังหวัดน่าน ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้น่าน ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการปลูกป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 สาขาแพร่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 สาขาแพร่ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการปลูกป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 2 เชียงราย ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรมป่าไม้ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตาก ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปาง และผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 2 เชียงราย รวมอายุราชการจนถึงปัจจุบัน 39 ปี 4 เดือน ท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ ท่าช้าง เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน อุทิศเวลาในการปฏิบัติราชการด้วยความทุ่มเท เสียสละ โดยสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในการทำหน้าที่ คือการได้เป็นผู้บังคับบัญชา ที่มีผู้ใต้บังคับบัญชามีความสามัคคี ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ หรือมีส่วนร่วมในทุกภารกิจจนประสบความสำเร็จ และในท้ายนี้ท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ ท่าช้าง อยากจะบอกกับพี่น้องชาวสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 2 เชียงรายทุกคนว่า ห่วงใยและคิดถึงเสมอ ขอให้ทุกคนจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ หากมีความมุ่งมั่นตั้งใจก็จะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จ ขอขอบคุณ